จะมีทั้งหมดสิบครั้งที่เราโดนยิงได้นะครับ ถ้าเหลือศูนย์ก็คือตายแต่ถ้าเราขึ้น หุ่นเนี่ยมันก็จะเป็นสิบใหม่นะครับเลือดของมนุษย์เนี่ยคนขับนะครับ ภารกิจของเราตอนนี้ สำคัญมากๆเลย เอเจนต์ที่เราช่วยมาได้จาก เอ สิบ ห้า ด่านที่หนึ่งเนี่ย สามารถบอกตำแหน่งของฐานเสบียงของศัตรู ให้เรารู้นะครับซึ่งฐานเนี่ย มีโล่ คุ้มกันอยู่มีโล่บาเรียอยู่ ซึ่ง เดี๋ยวยานแม่นะครับจะยิงทะลวงบาเรีย ให้นะครับแล้วก็ร้อยตรีสโตนเนี่ยก็จะนำทีมเข้าไปในรอยเอ่อเขาเรียกว่าภายใน รอยช่องโหว่ของบาเรียนั้นนะครับสรุปแล้ว เราสามคน จะต้องไปลุย ที่ฐานทัพศัตรูโอ้ยมีสี่คนแล้วเว้ย ร้อยตรีสโตนจะไปลุยที่ฐานของศัตรูนะครับ ยานแม่ของเราเท่ไหม คุณเบนบอกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าแล้วก็เดี๋ยวผมจะพอสไว้ในต้นภารกิจนะครับเกมนี้มันพอสได้นะครับ เนี่ยยานแม่ของเราจะยิงเจาะบาเรียแล้ว มันอยู่ที่ดาวเคราะห์นั่นเองนะครับ พอบาเรียมันหายไปปุ๊บพวกเราจะรีบบุกเข้าไปทันที คือแม้กองกำลังป้องกันโลกจะมีแค่หยิบมือแต่ว่าเป็นยอดฝีมือกันทั้งนั้นนะครับ War on the Rock นะครับสงครามบนโขดหินนะ เอาละ เดี๋ยวผมขอพอสไว้ก่อนที่ต้นภารกิจนะครับนี่เขาบอกว่าโชคดีนะสโตนเนี่ยเดี๋ยวผมพอสไว้ก่อนแต่ว่าท่านผู้ชมยังพูดคุยได้นะครับผมก็ยังเพิ่งด่านสามครับทันครับผมเพิ่งด่านสามครับ อันนี้เรามาถล่มดาวของมันดาวที่มันมาตุน กองกำลังของพวก ศัตรู พวก Exit อันนี้คือเป็นอาวุธที่เอาไว้แบบว่าเนี่ยฮะ สู้กับแรงโน้มถ่วงนะครับปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ เอ้ยเอ้ย มันจะขึ้นหุ่นทำลายซะ โอ้โห คุณเชอรี่เอาซะผมหิวเลยคุกกี้ขนมปังโอวัลตินพร้อม เอาซะผมหิวเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย อือหือ อ๋อนี่เป็นกระสุนเด้ง เวละ กระสุนเด้งใช่ไหม ที่อย่างนี้ไม่เด้งละจ๊ะ ไม่ไหวไอ้ยานลบพวกนี้ไอ้ปืนใหญ่นี่แรงจริง อุ้ย ท่านผู้ชมเห็นความเก่าของผมไหมหุ่นน่ะเอาละ ไม่ไหวแล้ว ขอตัวกลับไป เปลี่ยนหุ่นกันนะ ท่านผู้ชมบอกว่าแล้วจะเอาหุ่นมาจากไหน นี่ไง แล้วก็มันมีประตูปิดใช่ไหมครับท่านผู้ชมบอกว่าเฮ้ยประตูปิด จะเอายังไงครับท่านผู้ชมเห็นสายไฟที่มันลากมาจากประตูไหมเนี่ยแล้วมันจะไปที่สวิตช์ออนนะครับนี่เกมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้ามีระบบระบบขนาดนี้เลยนะ นี่ เราก็จะได้หุ่นลำใหม่มา ลำเก่านี่เราเสียดายเว้ย เราเก็บไว้ก่อน แต่หุ่นลำนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่า เออศัตรูมันใช้แล้วจริงๆแล้วมันคือน่าจะเป็นหุ่นต้นฉบับมาจากศัตรูนะครับเราจะสามารถห่วงขว้างโซ่ได้นะครับแล้วก็กั้งกาดได้แล้วก็ ไอ้นี่ความโดดเด่นของมันคือมีสไลด์แบบ ความรวดเร็วนะครับสามารถสไลด์ไปมาได้นะครับ แต่ว่าบินไม่ได้นะไม่เหมือนหุ่นพระเอกนะครับเนี่ยมันจะได้แค่ล่อนลงมาแค่นี้นะครับเนี่ยบินไม่ได้นะครับ แต่เรื่องของความเร็วเนี่ยเนี่ยฮะระยะ แนวนอนเนี่ยกินขาดครับผม แล้วผมจะเอาบาเรียเอ้ยเอา เอาเลือดทำไมเนี่ย หุ่นเนี่ยเราอย่าไปจอดที่มีศัตรูเยอะๆนะครับศัตรูมันแย่งหุ่นเรานี่จบชีวิตเลยนะฮะจบกันเลยนะฮะ คุณพันธิบอกว่านี่มันชา ชาญ ชาในอันนั้นใช่ไหม ในกันดั้มใช่ไหม ทำดีมาก พันตรีสโตนเฮ้ยไม่ร้อยตรีสโตน ตอนเนี้ย คุณมายึดที่ อะไรนะแกนกลางของดาวนี้ได้แล้วนะครับ Dropping Space Armor Base Don't let them destroy the core จะเอาเวละศัตรูเอ่อ ปล่อยหุ่นหุ้มเกาะมานะครับแล้วก็ หัวหน้าของเราบอกว่าอยากให้พวกศัตรูมาทำลายแกนกลางของที่นี่ได้นะ เนี่ยแกนกลางทั้งหลายเนี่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 ย แล้วเราจะคุ้มกันยังไงเนี่ยในเมื่อ หุ่นเรามันลอยไม่ได้อะเวนะสิ โอ้ยนี่ไง เขาบอกโอ้หัวหน้าของเราพวกมันเริ่มทำลายแล้วรีบหยุดพวกมันแล้ว ผมเปลี่ยนก่อน หุ่นลำนี้นะครับ เป็นหุ่นผมเรียกว่าแมมมอส มันไม่สามารถที่จะ เหลืออีกสองคอ แสดงว่าสองคอที่เราเห็นนี่นะครับ ที่ยังเหลืออยู่ ผมจะไม่ให้มันทำลายได้ หุ่นเนี่ยมันจะเป็นหุ่นที่ไม่สามารถที่จะกระโดดได้ไม่สามารถที่จะบินได้นะครับแต่ว่ายิงแรงมากนะครับเป็นหุ่นแบบเออเหมือนเป็นป้อมปืนนะ แล้วสร้าง สร้างฟองอากาศไปยิงตัวบนฟ้าได้ด้วยทำลายตัวบนฟ้าได้ด้วย เราต้องคุ้มกันไอ้สองอันนี้ มองไม่เห็นนะยิงไปก่อนเว้ย เอ้ย มันยิงมาจากทางนั้น เอ้ยมันจะยิงอุ้ย หมดหรือยัง ผู้การหมดหรือยัง อืม อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง กระสุนของไอ้ตัวนี้นะครับถ้าเรากดค้างเนี่ยมันก็จะไม่แตกแล้วมันจะไปเรื่อยๆตอร์ปิโดเนี่ยนะครับแต่ถ้าเราปล่อยเมื่อไหร่เนี่ยมันจะแตกทันทีนะครับกระสุนเนี่ยทำดีมากร้อยตีสโตน ตอนนี้เรา สามารถรักษา power core ไว้ได้สองอัน ตอนนี้ ไป เอ่อรีบไปคุมหัวเรือของมัน ก่อนที่มันจะสละยาน แล้วไปคุมหัวเรือตรงไหนวะ แล้วหุ่นนี้อย่าลืมนะครับว่า มันบินไม่ได้นะครับกระโดดก็ไม่ได้นะมันเป็นหุ่นเอ่อทางเรียบนะ เป็นป้อมปืน โอ้ยอันนี้มันจุดเริ่มต้นแล้วไม่ใช่วะ เฮ้ยนี่ไงยาน เราต้องยึดยานศัตรูลำนี้ใช่ไหม แล้ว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  ต้องขับตรงไหนอ่ะมันมีป้อมปืนด้วยอ่ะ ไม่รู้เว้ย เน่เน่โกงมันโกงมัน กระสุนเราแตกกลางอากาศได้ เรากะนะครับกดค้างแล้วปล่อยกดค้างแล้วปล่อยนี่เดี๋ยวรอลิฟต์ก่อน เฮ้ยแต่ยานนั้นมันเป็นยานเราหรือยานมันวะยานไฟเราหรือเปล่าบาเรียไม่ต้องเอาแล้วเอ้ยไม่ใช่ พยาบาลไม่ต้องเอาแล้ว นี่ถึงแม้ว่าหุ่นตัวนี้มันไม่สามารถบินได้หรือกระโดดได้นะครับแต่ว่ามันมี สิ่งที่มาแก้ต่าง จุดด้อยตรงนี้ได้คือนี่ครับนี่มันสามารถสร้างบล็อกผ่าน สิ่งกีดขวางได้นะครับ เราต้องไปเอ่อทำลายป้อมปืนนะครับถึงก่อนที่จะยึดยานมันได้ต้องทำลายป้อมปืนก่อนนะครับ เผาเลยหุ่นตัวนี้คือระยะประชิดเนี่ย ได้เปรียบ และนอกจากนี้นะครับการเผาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆโล่บาเรียไกลๆด้วย อย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เอาเลยไปยึดยานมัน แม่งเอ้ยมันยิงดักเรา เอ้ยเอ้ยอืม ยึดยานมัน ทำดีมากร้อยตรีสโตนตอนเนี้ย ขับยานมาจอดที่ เดิม เรียบร้อย